สิบห้าปีเท่านั้นครับเมื่อวันนั้นครับอายุของขวัญข้าว คู่ต่อกรนั้นยี่สิบสี่ครับซึ่งเมยจากกัมพูช
แหมท้าดวลท้า แลกซึงเมยเลยครับ โอ้โห
มาก ไม่ต้องไล่ครับ ประเภท
ได้ในดีนะครับขวัญข้าวครับ กว่าสั้นกว่านะครับทางด้านของขวัญข้าวโอ้โหแต่ว่ากำปั้นนี่แม่นเหลือเกินครับโดยเฉพาะกำปั้นขวา
ดูสาวกันครับ
ใครยอมใครจริงๆครับวันนี้
โอ้โหดูครับยังก็
ไอ้ขวา โอ้โหแต่ว่าขวัญข้าวครับบอกว่าแบบนี้ชอบ โอ้โหแลกคนละหมัดครับดูครับ
โอ้ย อย่างนี้ไม่ผิดนะครับเปิดหน้าท้าดวลเอาเดี๋ยวดูครับใครจะชับโอ้
โอ้ยร่วงสิครับแบบนี้
ย โอ้โห
โอ้โห ครับขวัญข้าว ต้องดูว่าจะตามงานเก็บงานได้หรือเปล่าครับยกนี้ ไม่ยืนมุมอาบแบบนี้ก็แหม่น่ากลัวครับ ขวัญข้าวก็ระดมต่อยแล้วครับโอ้ย บวกกันแต่ละทีแต่ละครั้งเสียวไส้จริงๆครับ
ไม่ต้องเรียกว่าสาว สาวซาดิสทั้งคู่ครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับดูครับ นี่เป็นสงครามกำปั้นนะครับดูครับ โอ้โหไม่มีอาวุธอย่างอื่นแล้วอ้าวเตะเขาเพื่อนำร่องเท่านั้นครับเมามันครับสาวใส่กัน โอ้โห
เดินเบียดเข้าไปครับกำปั้นขวา แม่บวกสู้ครับซึ่งเมยครับไม่มีอะไรจะเสีย
เอาเอา เริ่มจะโดนเหมือนกันครับขวัญข้าวไม่ใช่ไม่โดนนะครับ แม่แต่ว่าโดนแล้วเก็บทรงอยู่ครับ ขวัญข้าว ตั้งเปลี่ยนเสิร์ฟบ้างครับต่อยไม่หล่นต้องปักศอกแล้วตั้งศอกแล้วครับ ขวัญข้าวตั้งศอกแล้ว
โอ้ย
แกว่งไปแกว่งมา
เรี่ยวแรงแทบจะไม่มีเหลือ หน้าตาแดงกลับไปหมดแล้วครับซึงเมย อ่ะเรียกเข้ามาครับขวัญข้าวบอกเรียกเข้ามาโอ้ยหมัดขวาโดนอีกแล้ว โอ้โหโดนแต่ละหมัดครับยืนไหวไม่ไหวครับซึงเมยโอนไปเอ็นมา
จะ จะไม่ให้โดนใจแฟนๆได้อย่างไรครับดูเขาต่อยกันครับ นี่ไม่ได้โกรธกันครับเป็นเกมกีฬาครับ โอ้โหเจอหนักๆเน้นๆแล้วเน้นๆแล้วไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับ
หันหลังให้แล้วครับ โอ้โหแต่ว่าสุดยอดครับไม่ยอมทิ้งตัวนะครับ
โอ้ยอมหัวใจซึงเมยครับยอมหัวใจครับไหวหรือเปล่าครับไม่ไหวไม่น่าไหวนะครับ พอครับพอครับเก้า พอครับพอครับถูกต้องแล้วครับอันตรายครับยืดเยื้อครับ
ครับโดนเยอะขนาดไหนครับซึงเมย
นี่ครับที่มาที่ไปของรถถังเมืองนนท์ครับ รถถังนี่มันจะวิ่งไปข้างหน้าครับพร้อมจะตะลุยตะขย่ำ ตะลุมบอลอย่างเดียวครับพัวนัวพัวพันครับดูครับ วิญญาณเพชฌฆาตสุดยอดครับสาวคนนี้ สาวนนทบุรี
และอยู่มุมอับนะครับซึ่งเมยนี่ไม่รู้จะไปทางไหนเลยครับก็ต้องหันหลังให้